คนนะคะ หลังหวยออกนะคะ มื้อนี้เป็นวันที่เท่าใดล่ะ ที่สามแล้วเนาะ
ที่สี่ครับ
ที่สี่แล้วบ่
ครับผม
ครับ สี่
โอ้ วันที่สี่นะคะ วันที่สี่หลังหวยออกเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ แม่ครูก็ติดงานนะคะ มื้อวานก็ไปทั้งร้อยเอ็ดทั้งศรีสะเกษนะคะ
ครับผม
มื้อวันที่หนึ่งแม่ครูก็ไปศรีสะเกษนะคะ ไปรำบวงสรวงกับอาจารย์สมจิต บัดทีนี้เพิ่นก็ เพิ่นก็เลยจุดประทัดนะคะ จุดประทัดรอบสุดท้ายแล้วจุดประทัดเพิ่นก็เลยพระอาจารย์เพิ่นก็เลยถือมานะคะ
ครับผม
แปดหกสองกับห้าสี่จั่งซี้นะคะ
ครับ
แปดหกสองกับห้าสี่ บัดนี้แม่ครูก็เลยส่งลงกลุ่มค่ะ ส่งลงกลุ่มเทิงยากเนาะมื้อนั้นก็เทิงรำเทิงร้อนจักหน่อยก็ลงกลุ่มแล้วก็ส่งบางคนก็ส่งบางคนแม่ครูก็บ่ได้ส่งแม่นว่าส่งเพิ่นบ่เอาก็มี
ครับผม
<laughs> แม่ครูก็เลยได้ฟุกนั่นล่ะค่ะ ฟุกห้าสี่
ส่งให้แตงโมคือกัน
อา
<laughs> ค่ะ ส่งให้แตงโมแตงโมก็บ่มักค่ะ นี่ล่ะเพิ่นว่าก็แล้วแต่บุญเนาะค่ะ อันนี้ก็ได้ก็มีผู้ได้ผู้บ่เนาะค่ะ มีผู้โชคดีแม่นว่าได้ก็บ่ได้ทุนผู้ลางคนผู้ลางคนก็อยู่ทุน งวดนี้บ่แม่ครูก็สิบ่ได้ทุนอยู่บ่
<chuckles> ครับก็ยังดีนะครับ
<laughs> ค่ะเพราะอ่า เพราะว่าเราก็ไปทุ่มตัวนั้นเนาะ เพราะแต่แรกแรกน่ะค่ะ
แม่น
แล้วก็ธูปปู่ลีนะคะ ปู่ลีแปด
ครับ
แปดห้าเก้าแปดเก้าห้าจั่งซี้
ครับ
มันไปออกแปดเก้าสี่จั่งซี้ ผิดตัวเดียวนะคะ ผิดแต้มเดียว
ครับผม
ก็จะแม่นเสียดายเนาะค่ะ เอาใหม่ จั่งใดก็ให้กำลังแรงใจคือเก่านะ
ลดลง ลดลงแต้มหนึ่ง <chuckles>
<laughs> ลดลงแต้มหนึ่งบ่ตรงเนาะค่ะ
ครับ ครับ
จั่งใดก็จั่งว่ากันใหม่ เลขมันก็ออกบ่งามเนาะค่ะ
ครับ
คือมันห้าสี่กับเก้าสี่จั่งซี้ ก็แต่ว่าก็ยังมีผู้โชคดีอยู่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นจั่งบุญ แม่ครูก็เป็นจั่งบุญมื้อนั้น คันบ่แม่นไปรำไปถวายก็คือสิบ่ได้
<chuckles> ครับผม
<laughs> มื้อนั้นก็ได้นะคะ ก็ให้กำลังแรงใจซุคน แล้วแม่ครูก็เอาลงกลุ่ม ลงกลุ่มอยู่ เพิ่นก็ว่าเพิ่นเห็นอยู่แต่บ่มักจั่งซี้น่ะค่ะ แต่ยิ้มก็บ่มัก
บ่มักครับผม
เนาะค่ะ ก็นี่ล่ะ เราบ่มักเราก็เลยบ่เอา
ครับผม
มันก็เลยบ่ได้ ก็เลยถือว่า เออ เอา งวดนี้ถือว่าสละสิทธิ์ งวดหน้าเอาใหม่ค่ะ วันที่สิบหกนะคะ วันที่สิบหกมีนาสองห้าหกแปด แม่ครูก็พาทำบุญคือเก่าเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
สำหรับบอกบุญก่อนเนาะค่ะ มื้ออื่นแม่ครูก็สิบ่ว่างนะคะ มื้ออื่นก็ช่วงบ่ายแม่ครูก็สิได้ออกไป ไปรำไปทำภารกิจนั่นล่ะ แล้วก็มื้อวันที่สิบสองมีนานะคะ
ครับผม
ที่วัด ที่วัดบ้านเตาไห วัดโพธิ์ชัยบ้านเตาไห แม่ครูเอาวงดนตรีลูกทุ่งหมอลำสามสไตล์ของแม่ครูไปลงเนาะค่ะ
ครับผม
พร้อมกับอาจารย์สมจิตบ่อทอง ผู้ใดอยากไปก็ไปเด้อค่ะเด้อ ร่วมบุญเดือนสี่ของปู่หมาน แม่ครูก็เอาหมอลำไปซอยเพิ่นนำนะคะ
ครับผม
ค่ะ วันที่สิบสอง แล้วก็วันที่สิบสี่อีกนะคะ สิบสี่มีนาเนาะค่ะ ที่บ้านเมยกาฬสินธุ์นะคะ ที่บ้านแม่ฮันนี่ค่ะ ที่แม่ครูได้บอกกล่าวไว้ตั้งงวดเจ็ดเจ็ดพู้นล่ะ พร้อมกับอาจารย์ดาวบ้านดอนนะคะ
ครับผม
ผู้ใดบ้านใกล้เรือนเคียงไปได้นะคะ ปลาร้าก็นำไปคือเก่า ผู้ใด อยากได้ปลาร้าจั่ง จั่งรอวันที่สิบสี่เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ สั่งจองไว้ก็ได้ พร้อมกับลุงฟ้ากุลาชัยนะคะ นักร้องรับเชิญ มีลุงฟ้ากุลาชัย มีสมจิตบ่อทอง ดาวบ้านดอน แล้วก็ทีมงานของเราเนาะค่ะ แล้วหมอลำเพิ่นก็สิไปช่วยก็มีนะคะ พร้อมกับจินตหรา หมอลำฝังเพชรนะคะ น้อง น้องจิน
จินตลาสองครับผม
<laughs> น้องจิน จินตหราสองนะคะเด้อมัน
ครับผม
แม่สองงานสองงานนี้กลางวันใช่ไหมครับ
จินตหราแท้เด้จินตหรา จินตหรากลางวันค่ะ
กลางกลางวันครับ
กลางวัน
ค่ะ เป็นกลางวันเด้อค่ะเด้อ วันที่สิบสี่ เสร็จจากวันที่สิบสี่ยามมื้อเว็น ยามมื้อคืนต่อบ้านป่าหำอีกบาดนี้
อืม
ค่ะ นั่นล่ะ
โอ้ ยาว
ยาวแล้วก็พอดีแล้วจากบ้านป่าหำวันที่สิบห้าอีกนะคะ วันที่สิบห้ารำถวายที่วัดป่าบ้านมืดเด้อค่ะวันที่สิบห้าคือเก่าเฮ็ดพิธีคือเก่าค่ะ
ครับผม
ยามมื้อคืนบาดนี้ให้ว่าต่อกันยามมื้อคืนแม่ครูก็สิได้ไปจุดธูปเพราะว่ามื้อนี้ขึ้นขันหาปู่ ปู่บอกว่าให้แม่ครูไปจุดธูปสิบเก้าดอกพร้อม
วันที่สิบ วันที่สิบห้า
อืม
แม่ครู
พร้อมกับอาจารย์สมจิต อันวันที่สิบห้ายามมื้อแลงยามคืน
อืม ครับผม เป็นมื้อสันวันดีซั่นปู่ว่า
เออ เป็นมื้อสันวันดีวันที่สิบห้าแล้วก็เลาว่า
ครับ ครับ
แล้วก็ให้แม่ครูไป ไปบอกกล่าวปู่นาโค
ครับ แม่ครูต้องไปเปิดเปิดเอายันครับผม
อืมไปเปิด ซะว่าไปเปิด แต่ว่าแม่ครูก็ไปเว้าอยู่ ไปเว้าปู่เว้าหยัง แต่ว่าปู่ว่าต้อง ต้องเว้าให้ถูกจุด
ครับ
แล้วก็แม่ครูต้องไปบอกกล่าวซะว่าไปเปิดสถานที่ไปเปิด
แม่นครับ
ทรัพย์สินเงินทองเว้าง่ายง่ายมันจั่งสิเบิกได้จั่งซี้น่ะค่ะ
ครับ ครับ มื้อคืนก็มีปาฏิหาริย์เดะแม่ครู
โอ๊ย มื้อคืนนี้ อันนี้เว้า
ครับ
เว้าเรื่องปาฏิหาริย์เนาะยิ้มบัดนี้เนาะ
ครับผม อืม
เว้าเรื่องปาฏิหาริย์มื้อคืนนี้เนาะแม่ครูหลังจากมาแต่ไปรำก็เลยเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ
ครับ
แนวอยู่แนวกินเพิ่นก็เฮ็ดขึ้นให้ปู่หมดเนาะค่ะ เทิง
<chuckles> สิหกทุ่มแล้วล่ะ
พ่อจ่อย อั่น ห้าทุ่มกว่าแม่นบ่
<laughs> ครับ ห้าทุ่มกว่า
บัดนี้รถ รถบักเบนซ์ก็จอดอยู่ รถแดงก็ ก็ ก็มาถัดมาเนาะ นั่งกินข้าวอยู่ดีดีจั่งใดจั่งว่า ไฟขึ้นวาบ วาบ นากน้อยว่าไฟขึ้นนั่นแม่ครูก็เหลียวเบิ่ง
บ่เชื่อนากน้อยที่แรกเหลียวไปบ่เห็นเนาะ <laughs>
บัดนี้พวกกันยิ้มก็อวยหลังใส่ก็บ่เห็นเนาะก็ก็บ่เชื่อ
เหลียวบ่เห็น
แม้แต่แม่ครูเห็นอยู่ เห็นไฟขึ้นอยู่ก็วาบ
ค่ะ
ว่านากน้อยตาลายนะ
สุดท้าย
ไฟขึ้น
เออว่า
ไฟขึ้น ปาฏิ ปู่เฮ็ดปาฏิหาริย์สิแม่นสามเทื่อค่ะแม่ครู
เออ บัด บัดนี้รอบสองเด้บัดนี้ ก็ก็
ค่ะ
ก็คนสิเชื่อเนาะรอบสอง
<chuckles> เออ
ค่ะ
บัดนี้แตงโมก็งวกหน้ามา
ค่ะ
ขึ้นอีกแล้ว ขึ้นอีกแล้ว บัดนี้ขึ้นโดนพร้อมเด้บัดนี้
ครับ
วาบ วาบ วาบขึ้น บัดนี้กุญแจ กุญแจแม่ครูอยู่ในกระเป๋า อยู่ในห้อง กระเป๋าบ่ได้วางอยู่นี่ซ้
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ำ เป็น อันมันเป็นตาเงิดหลายนะ
ค่ะ
บัดนี้อั่น
ล็อกเสียงล็อกพร้อมค่ะแม่ครู
<laughs> ล็อกสาม เออ เสียงดังก๊อกบาดเนี่ย
ค่ะ
เอาบัดนี้ล็อกแล้วเซาแล้วว่าซั้นโดนเติบบาดเนี่ย ยิ้มลุกขึ้นไปเพิ่นสิไปอะกินน้ำเด้ผู้ยิ้ม
ครับ <chuckles>
บัดนี้ท้ายรถบัดนี้ท้ายรถบักเบนซ์เงื้อขึ้น ขึ้นแบบให้มันมันคนเราก็สิ สิ สิไปกดก่อนเนาะจั่งสิออก
ครับตามที่จริงต้องไปจับอยู่ฝาท้ายแล้วก็หรือว่าไปกดเออ
จับฝาท้ายมันจั่งสิเปิดได้
แม่นครับ
ของแม่ครูนี่กดก็บ่ออกต้องอันนั้น จั่งใดไปเปิดขึ้นบัดนี้ ซุมนี้ก็หัวใจหักป่าพู้นแหล้วบาดนี้ บ่มีไผจักคนเหลียวไปก็รถวืดขึ้น โอ๊ย เฮ็ดได้ปานนั้นติปู่ก็เลยว่าจั่งซี้
กล้องก็ไฟติดตลอดเดะ หุ่งตลอดเดะครับช่วง
ไฟ บัดนี้ไฟกล้อง กล้องอันนี้เนาะติดอยู่บ้านหั้นคนย่างกายมันจั่ง
ครับผม
ค่ะถ้า
สิไฟ
ครับ
มีคนผ่านไฟมันจะพับขึ้นค่ะ
เออ บัดนี้ไฟก็ขึ้นบาดนี้ จั่งว่าแม่ครูว่าป๊าดโธ่คักแน่เนาะปู่เนาะ พากันหาอาหารดึกแล้วตายเรียบ
<laughs>
แต่ว่าบัดนี้มันก็บ่แน่ ห่ามันเป็นหวยรัฐบาลไทย
ค่ะ
แม่นครับผม
ค่ะ
บัดนี้จั่งใดออกบ่ออกแม่ครูก็สิทุ่มเนาะค่ะ
ครับผม
<laughs> มันคักหลายสิบหก
ครับ
สิบเก้า อย่าลืม
ครับปู่ให้ อ่าแม่
มื้อนี้เลาก็ว่า สิบหก สิบเก้า
แม่น้องใหม่หยังเกาะครับ
เออมื้อนี้น้องใหม่เมืองชุมแพนะคะ เพิ่นมีโอกาสได้มากราบ
ค่ะ
ครับผม
คารวะปู่ ปู่ก็เลยว่าให้ค่ามาลำให้พ่อเด้อ พ่อสิให้สิบเก้าบาทมัดจำไว้
ครับผม
มัดจำไว้สิบเก้า
มัดจำน้องใหม่เมืองชุมแพไว้สิบเก้าบาท
ครับ
พอดีแม่ครูก็ บัดนี้ปู่เลยว่า อั่น แม่ครูว่าสิไปหยิบจับสลากกินแบ่งติ คันไปหยิบก็ไปหยิบโลดว่าซั้น อยู่ท้ายสิบหกเลาว่าจั่งซี้แหม
ครับผม
ค่ะ
ว่าสิบหกแต่ว่าบอกน้องใหม่บอกสิบเก้า
ครับ ก็ตัวเดียวกันคือเก่าล่ะครับ
ค่ะค่า ค่ะ ค่าตัดชุด
<laughs>
ไอ้
เออ ค่าตัดชุด
ไอ้ค่าตัดชุดน้องใหม่เมืองชุมแพก็สิบเก้าค่ะ
สิบเก้า เออ ให้ค่าตัดชุดพร้อม พ่อสิเอาชุดแดงว่าซั้น ให้ ให้น้องใหม่มาลำอยู่หน้าหอ เลาว่า
ครับผม
ให้ ให้ค่าไปตัดชุดสิบเก้าบาทเด้อว่าซั้น เลาว่าแม่นบ่แตงโม
แม่นค่ะ
ครับผม
เออ นั่นล่ะ บัดนี้เลยถามว่ามันมีความหมาย ฮ้วย บ่มีความหมายมันสิเฮ็ดได้ปานนั้นอยู่บ่โลด เลาเลยว่าจั่งซี้เลาก็เว้าเป็นนัยๆเนาะ
ครับ <chuckles>
อันนี้คือ คือ แล้วแต่เนาะค่ะ ความเชื่อส่วนบุคคลแม่นบ่ยิ้ม แต่ว่าแม่นเชื่อบ่เชื่อมันนั่งอยู่มันก็เห็นนะ
ครับผม แม่น
ค่ะ
นั่งเห็นนำกันอยู่เจ็ดแปดคน
ตาค้างเบิดแล้วครับ
ค่ะเที่ยเที่ยเที่ยแรกนี่เที่ย
เจ็ดแปดคนตาค้างหมดแล้ว
เที่ยแรกนี่ ไอ้ ลูกหลานยังบ่เชื่อค่ะ
บ่เชื่อ
ยังเถียงกันอยู่ค่ะ
ว่า
เออ เถียงกันว่านาคน้อยตาลาย
ว่านางน้อยตาลาย <chuckles>
ตาลายแต่ข้อยก็เห็นว่าซั้น แม่ครูก็เห็นว่าแม่นรถมา
ค่ะ
เห็นไฟแวบบัดเดียว แต่ว่ามันก็ดับลง
ครับ
บัดประเทศที่สองนี่แวบโดนก็เลยงวกไปเห็น
ค่ะ
เห็นนำกันอยู่ก็ถือว่าเออ
อยู่นำกัน
เอ้า
ค่ะ จน
เลาเล่นให้เลาเล่นโลดปกติ
ค่ะ
บัดอันตอน ตอนเปิดฝากระโปรงทางด้านหลังนี่ติ อันนี้มันเป็น
เออ
ค่ะ
ตาเงิดหลายน่ะ เปิดเองกุญแจก็บ่ได้อยู่นำจักคนเนาะ
ครับ เมื่อคืนก็ทำคลิปให้เบิ่งอยู่ครับผม
ค่ะ ตอนที่ไฟดับนี่เสียงล็อกพร้อมค่ะแม่ครู
อืม ไฟดับดังแกรกกะติดังก๊อก
ค่ะล็อกเลยค่ะ
จั่งซี้ ป๊าด คือเป็นตาเงิด จั่งว่า โอ้ ปู่ห่าสิเล่น แต่ แต่งวดก่อนก่อนนี่เนาะ งวดแม่ครูสิเฮ็ด อั่น อั่น อิหยังเกาะ เฮ็ดกฐิน
เฮ็ดกฐินครับผม
ค่ะ
เปิดเพลงเอาอยู่ใน อยู่ในรถเบนซ์น่ะ
ค่ะ
เปิดเพลงเอา เอาแล้วแต่ปู่สิเปิดเด้อ ย้านไฟมันหมดก็ไปดับไว้ ดับไว้แล้วก็เปิดอีก ถึงเวลาเลาก็ปิดไว้คือเก่า
ค่ะ
ครับ
แต่ก็แบตบ่หมดดอก อิหยังก็บ่หมดคือเก่า สิแม่นปู่นี่ล่ะ คือ คือปู่อยู่ในใจเราเนาะค่ะ
ครับผม
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ ที่ปู่เฮ็ดนี่ก็ถือว่าเป็นอภินิหารก็ว่าได้ ปาฏิหาริย์ก็ว่าได้ เฮ็ดให้เราเชื่อว่ามีปู่อยู่จั่งซี้นะ
ครับผม
ไปไสทุกแห่งหนที่แม่ครูไปปู่ก็ติดตามไปจั่งซี้นะ อยู่บ้านเลาก็อยู่จั่งซี้ล่ะ ก็อย่าว่ามานั่งซุมกินข้าวเห็นนำกันคักแหน่ อยากให้ เอฟ ซี มาเห็นคือสิได้ฮ้องตาค้างหมดเนาะอยากหัวแต่ท้ายรถขึ้นเองหั้นแหม
ครับผม อืม <chuckles>
<laughs> ตั้งแต่แม่ครูมาจอดอยู่ตอนนี้บ่ขึ้นจักเที่ยดอกแต่ว่ามีแต่เมื่อคืนนี่ล่ะ
บ่บ่ขึ้นครับผม
ตั้งแต่ว่าเป็นรถมาบ่เคยเปิดฝา บ่เคยเปิดเองจักเที่ย
เพราะว่ารถมันก็จอดอยู่นี่ไว้โดนเนาะครับ
ฝาท้าย
บัดนี้แม่ครู
เออ
บัดนี้แม่ครูก็ไปร้องเพลง
เออเอารถแดงไป
บัดนี้ ไอ้ ปู่มาปู่ก็สิมาลองรถเจ้าของตั่ว คิดฮอดรถหลาย <laughs> เออคิดแหม
เออสิเออ สิว่า อั่น บ่ได้ขี่โดดสตาร์ตเลยนะ <laughs> โอ้ย อันเนาะ
ครับผม
คือเฮ็ดได้คักแน่แท้น้อปู่ ก็ถือว่าปู่ก็ยังอยู่ในดวงใจเราแม่นบ่
แม่นครับผม
ก็คือปู่ก็ยังอยู่ ลูกหลานก็สักการะกราบไหว้คือเก่าก็อยู่ในใจลูกหลาน
ครับ
แม่นว่าปู่สิอยู่แห่งหนตำบลใดก็คือแรงอธิษฐานเนาะค่ะ ปู่ก็รับรู้ได้ ปู่ก็สิสื่อให้รู้จักว่าปู่อยู่คือเก่า
ครับผม
บ่หนีไปไส บ่ได้หนีจากลูกจากหลานไปไสจั่งซี้นะ แล้วก็วนวนเวียนเวียนคือเก่า ให้ได้เฮ็ดได้สร้างนั่นล่ะ บัดนี้ลูกหลานเพิ่นมาเนาะ เพิ่นมากราบมาไหว้ คือน้องใหม่ขึ้นมามื้อนี้เพิ่นก็มาขอพรปู่ ปู่ก็ว่าพ่อ พ่อสิเอาให้มาลำเด้อว่าซั้น
ครับ
ให้มัดจำไว้สิบเก้าบาท แล้วก็ชุดพ่อสิให้ใส่ชุดใด ปู่เลยว่าให้ใส่ชุดแดง คันชุดแดงบ่มีเงินพ่อสิให้ไปตัดเด้อ ให้สิบเก้าบาท
ครับผม
บอกว่าจั่งซี้ล่ะ
ครับ
ค่ะ เราก็สิบเก้าสิบหกเนาะค่ะ พิจารณาเบิ่ง
ครับผม
แล้วก็บอกยิ้มบัดนี้
แต่
บอกยิ้มอิหยังก็ปู่นาโคเก้าสิบเจ็ดติ แต่ว่ามีเจ็ด
ก็ ปู่ชะ
ฉายา
ปู่นาโค
อืม
ให้สร้างให้แม่ครูอิหยังเกาะ เอฟ ซี
ค่ะให้สร้างองค์ปู่นาโคเก้า
เก้าเศียร
เก้าเศียร
เก้าเศียรหนึ่งพระองค์
หนึ่ง
เออหนึ่งพระองค์แต่ว่าต้องมีเกศ
แต่ว่ามี
ต้องมีเกียรติ
ค่ะแต่ว่าต้องมีเจ็ด
เออ มีเกศเต็มตัว เลาว่ามีเกศเต็มตัว
ครับผม
คัน คัน คันสร้างพญานาคบ่มีเกศมันก็เป็นเอี้ยนเท่านั้นตั่ว เลาว่าเป็น
แม่น
ค่ะ
ปลาไหลเท่านั้นตั่วเลาว่าต้องมีเกศ
ครับอืม
มีเกศแท้แน่นอนคันสร้าง
ค่ะ
เลาว่าจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ รอ รอฟังอีกเด้อค่ะ วันที่สิบห้า ปู่สิให้แม่ครูไปจุดธูป จุดธูปเสี่ยงทายน่ะค่ะ จุดธูปบัดทีแรกสิบเก้าดอก แล้วก็จุดธูปเสี่ยงทาย
ค่ะ
อยู่หม้องปู่นาโคกำลังสร้างนั่นล่ะค่ะให้แม่ครูไปเปิดนะคะ
อ้อ
ให้แม่ครูไปเปิดสร้างจั่งซี้นะ
ครับผม
ค่ะไปจุดธูปขึ้น แล้วก็บอกกล่าวเพิ่น งวดนี้ก็ส่ำว่าเปิดวังเพิ่นเนาะเปิดวัง
ครับผม
เปิดทรัพย์สินเงินทองว่าแม่ครูสิเบิกได้เท่าใดเนาะ จั่งรอติดตามเด้อค่ะวันที่สิบห้า
ครับผม
แต่ว่าส่วนยามวันก็รำถวายคือเก่า รำถวายเนาะค่ะ พร้อมกับสร้างปู่นี่ล่ะค่ะ สร้าง อั่น
พระมหาเจดีย์
เอ้อ เทิงพร้อมกับมหาเจดีย์ มหาเจดีย์ก็สร้างไปเรื่อยเรื่อยนะคะ
กำ กำแพงแก้วครับผม
เออ กำแพงแก้วเดี๋ยวนี้สร้างเสร็จแล้วก็เพิ่นก็มายากตอนนี้ล่ะ เท เทคาน เทพื้นให้ปู่อยู่ ปูกระเบื้องให้เพิ่นนำปู่ลีน่ะ
ครับผม ครับ
เฮ็ดบ้านใหม่ให้เลา เลาสิบ่ให้โชคอยู่บ่งวด แล้วก็มีคุณแอปเปิลนะคะ เพิ่นสิถวายกลองยาวปู่ บ่วันที่สิบก็สิบเอ็ดแม่ครูเบิ่งงานก่อนเนาะค่ะ
อืม ครับ
สิมาถวายรำอยู่นี่ล่ะ ผู้ใดสิมาก็มา แจกปลา แจกปลาร้านำ แจ่วบองน่ะค่ะ แจกแต่แจ่วบองเนาะค่ะ
ครับผม
ปลาร้าเป็นขวดนี่ก็ผู้ใดอยากได้เนาะค่ะก็ติดต่อมาทางยิ้มทางพ่อเขียดบักแอ๋แตงโมได้เด้อค่ะเด้อ
ครับผม
ค่ะ มีส่งให้เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ จั่งใดจั่งพบพ้อกันวันที่บ่สิบ บ่สิบก็สิบเอ็ดนะคะ
ครับผม
พอดีเขาก็ล่วงไปโลดตั่ววันที่สิบสองงานวัดเตาไห
ครับ
นะคะ
ครับ
วัดโพธิ์ชัยบ้านเตาไห อำเภอเพ็ญนะคะ เส้นไปบ้านดุงค่ะ บ้านใกล้เรือนเคียงไปเบิ่งพบพ้อครับ
ช่วงกลางวันครับผม
สมจิตบ่อทองกลางวัน หมดมื้อหมดวันพู้นล่ะ ฮอดบ่ายสองบ่ายสามพู้นล่ะเนาะค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ ค่ะ ก็มีแค่นี้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ครับผม
ค่ะ อ่า ขอให้ซุผู้ซุคนโชคดีนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ สาธุค่
สาธุครับ
สาธุ
ะ
ๆครับ
สาธุ ครับกราบสวัสดี เอฟ ซี สายบุญทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมมาทางช่องเขียดบักแอ๋แชร์แล้วรวยนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สี่ มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็ องค์ปู่ตา ได้มาโปรดภายให้ลูกหลานในวันนี้ได้บอกถึง งานบุญวันที่ สิบสอง นะครับ วันที่ สิบสอง ที่จะถึงนี้ สิบสอง มีนาคมตรงนี้นะครับ ว่าทางทีมงานคณะแม่ครูหอมหวน เทพรุ่งเรืองพร้อมอาจารย์สมจิตบ่อทอง จะไปถวายนะครับที่อำเภอเพ็ญนะครับ คือหลวงปู่หมานเรานี่เองนะครับ จะไปที่นู่นพร้อมทั้งมีหมอรำช่วงกลางวัน ครับพี่น้องสายบุญที่อยู่ที่นู่นได้ชมกันนะครับ อย่าลืมนะครับวันที่ สิบสอง สิบสอง มีนาคมที่ บ้านเตาไหนะครับ ส่วนวันที่ สิบสี่ นะครับช่วงกลางวันนะครับ เราจะไป อยู่ที่บ้านแม่ฮันนี่นะครับ ที่กาฬสินธุ์นะครับ ทีมงานพร้อมแม่ครู หอมหวนเทพรุ่งเรืองและอาจารย์สมจิตบ่อทองจะไปแสดง หมอลำลูกทุ่งสามสไตล์ที่นั่นด้วย ครับ ก็อย่าลืมนะครับวันที่ สิบสี่ ส่วนตอนค่ำของวันที่ สิบสี่ นั้นเราจะไป บ้านพ่อหำนะครับ เพราะว่าบ้านพ่อหำจะ ฉลองเลี้ยงวันเกิดมีหมอลำลูกทุ่งสามสไตล์ไปอยู่ที่นั่นนะครับ ก็อย่าลืมวันที่ สิบ ห้า นะครับ สิบห้า จะไป อยู่ที่วัดศาสนบุญวราราม เพื่อจะไป เปิด องค์ปู่นาโค ที่นั่นนะครับ วันที่ สิบห้า จะไปเปิดองค์ปู่นาโคที่นั่น ก็ขอให้ สายบุญทุกท่านที่ว่างก็เชิญได้นะครับ ในวันที่ สิบห้า นะครับ พร้อมทั้งแม่ครู จะถือธูปเสี่ยงทายวันที่ สิบห้า กับองค์ปู่นาโค ให้องค์ปู่เมตตาโปรดภายให้กับลูกหลานในงวดนี้นะครับ ว่าเราจะได้ เลขอะไรก็อย่าลืมนะครับ สำหรับปู่ตานั้น ได้พูดกับลูกหลานว่าวันที่ สิบห้า เรามาร่วมมาสร้างองค์ปู่นาโคกัน โดยปู่ตาได้บอกให้ ว่าองค์ปู่นาโคฉายา เก้าสิบเจ็ด ครับ เก้าสิบเจ็ด ก็เราพิจารณาดูนะครับว่าฉายา เก้าสิบเจ็ด นั้นคือฉายาอะไร อาจจะเป็น เก้าเจ็ด หรือ เก้าหนึ่งเจ็ด ก็เป็นไปได้นะครับ ก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ส่วนวันที่ สิบเอ็ด นะครับ สิบเอ็ด มีนาคมจะมีการ ถวายกองยาวของ คุณเปิ้ลนะครับ คุณเปิ้ลจะถวายกองยาวให้กับ องค์ปู่ชีปะขาวปู่ตาที่หอปู่ชีปะขาวเลขที่เก้าเก้าแปดนะครับ ก็อย่าลืมอย่าพลาดติดตามชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ปู่ตาได้ให้อาหาร ให้อาหารกลางวัน กับลูกหลานเวลาบ่ายสามโมงนะครับ อย่าลืมนะครับ สิบหก และ สิบเก้า ให้พิเศษนะครับ อย่าลืม สิบหก และ สิบเก้า นะครับ พร้อมทั้งให้คุณเปิ้ลเป็น อาหารช่วงเย็นๆ ก็อย่าลืมครับ สิบเจ็ด นะครับ ขอให้สายบุญทุกท่าน พิจารณาใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางสื่อกลางในการนำเสนอให้กับสายบุญทุกท่านได้ชมกันสำหรับวันนี้ เอฟ ซี สายบุญทุกท่านขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ ส่วนพ่อเกียรติบอกแอร์ก็ต้องขอลาไปก่อน ขอให้โชคดีในวัน นี้ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ